Dragon Emperor Life Destructor!
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Metal Match และนี่คือรายการที่ไม่ได้ทำนานมากๆ <laughs> Beyblade Data นั่นเองนะครับ รายการที่ผมจะมาพูดถึง Beyblade แต่ละตัวทั้งใน Anime และใน Manga ว่าที่มาที่ไปของมันนั้นเป็นอย่างไรบ้าง EP ที่แล้วก็โอ้โห ตั้งแต่ Nemesis เลยมั้งเนาะนานมากอะ่ะไม่ได้ทำรายการนี้ค่อนข้างจะนานนะฮะสาเหตุที่ไม่ได้ทำนานมันมีเหตุผลอยู่ฮะอย่างแรกเลยก็คือมันค่อนข้างจะใช้เวลาทำนานเพราะผมต้องไปคือผมดู Anime ไว้นานแล้วอ่ะแล้วก็อ่าน Manga ไว้นานแล้วอ่ะผมก็ต้องไปหาข้อมูลมาใหม่นะฮะแล้วก็เป็นรายการที่ผมเสี่ยงติดเหลืองมากที่สุดเพราะว่าบางทีแบบเวลาเล่า Anime ผมก็ต้องเอาภาพจาก Anime มาใช้ใช่ไหมแล้วบางทีมันติดเหลืองนะฮะผมเคยต้องแบบโหกว่าจะ render ก็นานเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะแล้วอัพอีกประมาณแบบกว่าจะรอมันตรวจสอบก็นานอีกเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะฮะแล้วก็พอมันติดเหลืองที่เนี่ยผมก็ต้องลบคลิปตัดใหม่ render ใหม่นะฮะแล้วก็อัพใหม่อีกรอบนึงแล้วก็รอมันตรวจสอบอีกรอบนึงซึ่งใช้เวลานานมากๆทำให้ตารางเนี่ยเสียไปหมดเลยก็เป็นรายการที่แบบนานๆทีผมจะได้มาแตะหน่อยนะฮะจริงๆผมก็อยากจะทำรายการนี้อยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะผมก็สนุกที่ได้มาสรุปอะไรแบบนี้นะไหนๆก็กลับมาแล้วแน่นอนว่าต้องเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะฮะนี่คือ EP ที่ทุกคนรอคอยและทวงถามผมกันมามากๆที่สุดเลยนะ Ldrago นั่นเองนะ <laughs> จบจากตัวนี้เนี่ยเอาจริงนะผมนึกไม่ออกเลยว่าจะเอาตัวไหนมาพูดต่อเพราะว่ามันจะมีไม่กี่ตัวที่รู้สึกว่าประวัติมันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีหลายร่างให้พูดถึงนะโดย Ldrago เนี่ยผมมองว่าเป็น Beyblade ที่มีร่างมากที่สุดแล้วนะแล้วก็จริงๆวันนี้ไม่ใช่แค่ของ Ldrago ฮะผมจะรวมถึงนี่ด้วย Dragonis นะฮะตัวเดี่ยวๆของมันเนี่ยผมไม่น่าจะได้พูดถึงอีกต่อไปเนื่องจากว่ามันโผล่มาน้อยมากๆนั่นเองนะฮะไม่น่าจะมากพอที่จะเอามาทำเป็นสักคลิปหนึ่งอ่ะก็เลยเอามายัดรวมกับ Ldrago แล้วกันไหนๆเขาก็เป็นพี่น้องกันนะฮะก็อยู่ด้วยกันในคลิปเดียวไปเลยแล้วกัน <laughs> ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์นะครับเพื่อให้คนเห็นคลิปของผมมากขึ้นนะแล้วก็ฝาก subscribe กันด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าคนที่ดูในช่องของผมส่วนมากเนี่ยยังไม่ได้กด subscribe เลยนะครับประมาณ 70-30 ได้อะก็ช่วยกดกันสักหน่อยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะถ้าเกิดอยากสนับสนุนค่าเบเวทแล้วก็ donate ได้ที่ปุ่ม Super Thanks ฝากกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะฮะแล้วก็ใครที่กดกระดิ่งไว้แล้วเนี่ยอยากให้ช่วยเช็คกันอีกสักรอบนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ย YouTube มันเอากระดิ่งผมออกเนาะโอเคถ้าเราพร้อมกันแล้วเราไปฟังประวัติของราชามังกรทั้ง Anime และ Manga กันดีกว่าครับผม ปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะพูดประวัติของ Anime ก่อนเนาะเพราะว่า Anime เนี่ยมันจะค่อนข้างมีเยอะกว่าเพราะว่าซีรีส์มันยาวกว่าเนาะ Manga มันสั้นๆอ่ะมีแค่ไม่กี่เล่มนะฮะแต่ว่า EP เนี้ยขอพูดเป็นในส่วนของ Manga ก่อนดีกว่าเพราะว่าหลายๆร่างที่โผล่ใน Manga เนี่ยมันไม่โผล่ใน Anime นะฮะนี่ร่าง P Hybrid Wheel ก็ไม่โผล่ สีทอง Lightning สีทองตัวนี้ก็ไม่โผล่นะครับผมมี Gold Arm ก็ไม่โผล่ด้วย Gold Arm ตัวนี้นะแน่นอน L-Drago Guardian ก็ไม่โผล่มานะครับผมเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็จะพูดถึงใน Manga ก่อนละกัน โดยเริ่มเรื่องใน Manga มาเนี่ย L-Drago จะเป็นร่างนี้นะครับผมร่าง Pre-Hybrid Will เนาะ L-Drago เนี่ยเป็นเบต้องห้ามนะฮะที่ถูกผนึกอยู่ที่ Coma Village นะฮะคือไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าทำไมเป็นเบต้องห้ามแค่บอกว่าเป็นเบที่มีพลังสูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยละมั้งแล้วก็จะเก่งขึ้นทุกครั้งที่ได้ต่อสู้นะครับผมและแน่นอนเนื้อเรื่องก็คือวันหนึ่ง ริวกะก็มาบุกเพื่อขโมยเจ้า L-Drago เบต้องห้ามตัวนี้เพื่ออยากได้พลังไปใช้นะครับผมฮากาเนะเรียวพ่อของพระเอกเนี่ยก็ได้ใช้เปกาซัสในการต่อสู้เนาะเพราะว่าเปกาซัสเนี่ยถูกเรียกกล่าวว่าเป็นเบผู้พิทักษ์นะฮะเป็นเบที่คอยควบคุมพลังของ L-Drago ไว้นะฮะแล้วสุดท้ายฮากาเนะเรียวก็ได้แพ้ให้กับ L-Drago แล้วก็ระหว่างที่เขาจะโดนหินถล่มใส่เนี่ยก็แน่นอนชูดเปกาซัสให้จิงกะเก็บไว้เพื่อเอาไปใช้ล้างแค้นนะครับผมไรยูกะก็จะหนีไปพร้อมกับตัวนี้เลยแล้วไรยูกะเนี่ยก็ได้ใช้เบ L-Drago ตัวนี้นะฮะทำลายเปกาซัสตัว Pre-Hybrid Will ของจิงกะเนาะในการสู้กันอีกครั้งนะฮะจิงกะเนี่ยต้องเดินทางเอาเปกาซัสเนี่ยไปชุบชีวิตในภูเขาไฟเนาะอันนี้ก็จะเหมือนที่เล่าไปใน Beyblade Data ของเปกาซัสเลยนะฮะต่อมาก็จะเป็นเรื่องในส่วนที่เขาเข้าทัวร์นาเมนต์กันใช่ไหมและแล้วเจ้า L-Drago ตัวนี้ก็ได้ battle กับ Dark Blue นะฮะ Dark Blue ของเบนเคนี่เลยในการต่อสู้เนี่ยเบนเคเขาก็ซัดเรยูกะซัดแบบว่า นึกว่าจะชนะแล้วด้วยนะครับผมซัดแบบเละเลยอ่ะจนเจ้า L-Drago ตัวนี้มีรอยปริแตกเลยนะครับเบนเคก็ดีใจแล้วจะชนะ L-Drago ได้ปรากฏว่าที่รอยแตกนั่นน่ะไม่ใช่ L-Drago จะพังนะฮะแต่มันกำลังพัฒนาการร่างนั่นเอง ด้วยการต่อสู้กับ Dark Blue นะครับทำให้ L-Drago เนี่ยลอกคราบออกมากลายเป็น Lightning L-Drago นะฮะผมถึงแม้เบนเคจะยังไม่ยอมแพ้เนี่ยแต่ L-Drago เนี่ยก็ได้หักเขาและทำลาย Dark Blue ลงได้ในที่สุดนั่นเองนะครับผมช่วงแรกนี้จะเป็นช่วงที่ L-Drago เปลี่ยนร่างบ่อยแล้วไวสักหน่อยนะฮะในเรื่องตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรฮะก็ตามทัวร์นาเมนต์ไปเรื่อยๆตามทัวร์นาเมนต์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาก็ได้เจอกับ ไซเบอร์เพกาซัสนะฮะของโซละนะก็หลังจาก battle กับโซละนะเป็นคนที่โชคดีมากเลย battle กับไรยูกะเราไม่โดนทำลายเบคนอื่นคือเบเบดเนี่ยเละเป็นขี้ <laughs> แต่ว่าโซล่าเนี่ยไซเบอร์เพกาซัสยังรอดอยู่นะยังไม่โดนทำลายไปด้วยแค่ออกนอกสนามเฉยๆนะการต่อสู้กับไซเบอร์เพกาซัสก็ทำให้ไรยูกะเนี่ยได้พัฒนากลายเป็น Lightning L-Drago สีดำตัวนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่าใน Manga เนี่ยมันวิวัฒนาการร่างกันง่ายมากเลยฮะแบบเบ่งพลังแล้วก็แปลงร่างเบ่งพลังแล้วก็แปลงร่างเบ่งพลังแล้วก็แปลงร่างตอนสุดท้ายที่ Lightning L-Drago ตัวนี้ได้สู้กับ Storm Pegasus นะฮะจริงๆไม่ใช่ร่างนี้หรอกจริงๆมันก็ร่างแบบ อย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> ตอนที่ได้สู้กับ Storm Pegasus ครั้งสุดท้ายเนี่ย Storm Pegasus ก็ได้วิวัฒนาการนะฮะกลายเป็น Galaxy Pegasus นะแล้วพอกลายเป็นเจ้า Galaxy Pegasus เนี่ยทำให้พลังเนี่ยเหลือล้นมากๆเลยนะฮะชนเอลดาโก้เนี่ย แทบจะครั้งเดียวเลยมั้งแล้วก็เอลดาโก้ก็แบบ หยุดหมุนทันทีนะฮะจากคำพูดของรายุกะนะฮะบอกว่าด้วยพลังของ Galaxy Pegasus ตัวนี้พลังระดับนั้นเอลดาโก้น่าจะถูกทำลายไปได้เลยนะครับผมแต่จิงกะเนี่ยเลือกที่จะไม่โจมตีจุดตายนะเพราะว่า จิงกะเนี่ยบอกว่าเขาอยาก battle กับรายุกะอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เลยเหลือเอลดาโก้ไว้แล้วทำให้รายุกะเนี่ยเดินเก็บเศษเอลดาโก้ออกไปอย่างเจ็บใจนะครับผมรายุกะก็ค่อนข้างจะหายไปจากเนื้อเรื่องใน Manga เนี่ยนานเลยนะฮะบทต่อมาก็จะเป็นบทที่ได้ไปชิงแชมป์โลกด้วยกันแล้วก็ระหว่างที่ได้ battle ฝ่าเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยจิงกะเขาต้อง battle กับเจ้าเรกิวจากทีมกาเซียนะฮะแต่ทีเนี้ยทีมกาเซียมันโกงใช่ไหมมันโกงทั้งใน Manga มันโกงทั้ง Anime เลยทีมกาเซียมันก็วางระเบิดเรือของจิงกะนะมันต้องนั่งเรือไปสู้กลางน้ำอ่ะนั่งไปสู้กลางน้ำเพื่ออะไรไม่รู้แล้วมันก็วางระเบิดเรือจิงกะ <laughs> แล้วจิงกะก็โดนระเบิดเรือนะฮะจิงกะก็เลยแบบเจ็บจนสู้ไม่ไหวเรกิวก็เลยโผล่มานะฮะโผล่มาชูดเอลดาโก้แหวกน้ำมาเลยเป็นเอลดาโก้นะที่เข้ามาแล้วก็ใช้มือหมุนนะแบบ hand spin อะ สู้กับเจ้าเรกิวตัวนี้แน่นอนว่าชนะไปอย่างง่ายดายนะฮะประมาณว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณที่จิงกะให้โอกาสแล้วก็ไม่ทำลายเบของตัวเองในตอนนั้นนะฮะถึงปากจะบอกว่าคนที่ชนะแกได้คือฉันเท่านั้น <laughs> อะไรเงี้ยก็ตามประสาตัวคู่แข่งพระเอกทั่วไป <laughs> ที่ต้องเก๊กไว้ก่อน <laughs> เอลดาโก้ในภาคนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะน้อยนะฮะใน Anime ผมก็เลยรู้สึกว่าน้อยเลยเหมือนโผล่มาแบบไม่รู้จะโผล่มาตรงไหนอะ <laughs> ท้ายเล่มเนี้ยเขาก็ได้มาย้อนอดีตให้ดูนะว่าจริงๆแล้วร่างเนี้ยได้มายังไงนะ ร่างเนี้ยได้มาตอนที่ เจ้าโซเบรสเนี่ย ขึ้นมาจากน้ำนะขึ้นมาจากแอตแลนติสใช่ไหมแล้วก็โซเบรสเนี่ยเขาตามหาเปกาซัสเนาะเพราะว่าเปกาซัสเนี่ยจะเป็นเบที่ช่วยโซเบสในการบรรลุ quest ได้ แต่โซเบสเข้ามาแล้วเขาเจอรายุกะก่อนฮะรายุกะที่ใช้ Lightning L-Drago สีดำเนี่ยแหละแล้วเขาคิดว่ารายุกะเนี่ยเป็นคนใช้เปกาซัสนะฮะด้วยความที่ Energy รายุกะเนี่ยแบบ เจอฮาคิเข้าไปไงฮาคิรายุกะมันดูแข็งแกร่งมากๆก็เลยแบบเอ้ยแข็งแกร่งระดับนี้ผู้ใช้เปกาซัสแน่เลยก็เลย shoot ไปชนกันปรากฏว่าไม่ใช่รายุกะใช้เอลดาโก้นะฮะแล้วก็ชนกันอยู่พักหนึ่งจนรายุกะเนี่ยก็ได้พัฒนากลายเป็นร่างเมเทอร์นะฮะแล้วสุดท้ายเขาก็เลิกสู้กันเพราะว่ามันไม่ใช่เป้าหมายอะเนาะโซเบตก็ไม่ได้อยากจะสู้เอ็นนี่ก็ไม่ได้อยากจะสู้จบที่ว่าต่างคนต่างเลิกสู้ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะฮะแน่นอนมันก็เป็นที่มาว่าทำไมรายุกะถึงได้เจ้า เมเทอร์เอลดาโก้ตัวนี้มานะในตอนสุดท้ายของบทนี้นะตรงนี้ก็เคยเล่าไปใน EP ของ Basalt Hologium เนาะว่ารายุกะเนี่ยก็ได้ shoot เอลดาโก้เนี่ยสู้กับ Basalt Hologium นะฮะแล้วก็ต้องอึ้งในความหนักของ Basalt Hologium ว่าแบบเอ้ย L-Drago ชนแล้วมันกระเทือนออกมาเลยว่ะปกติชนตัวไหนลอยตลอดชนบาซอสโฮเจียมไม่กระเทือนเว้ยอะไรเงี้ย แต่ว่าในที่สุดเขาก็วิวัฒนาการร่างนะฮะกลายเป็น L-Drago Destructor แล้วก็ชนะบาซอสโฮเจียมไปได้เนี่ยวิวัฒนาการอีกแล้ว AI ก็แบบพัฒนาร่างพัฒนาร่างพัฒนาร่างมันไม่เหมือนในภาค Anime ใช่ไหมที่ บางทีก็แบบได้รับพลังมาจากเหตุผลบางอย่างนะหรือว่าบางทีก็ เป็นเบตัวใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนนะใน Manga คือพัฒนาอย่างเดียวแน่นอนนี่ก็คือจุดสูงสุดของเรยูกะที่เขาคิดว่าเขาจะไปได้แล้วนะฮะทีนี้เขาก็เลยได้ไปท้าสู้กับจิงกะนะซึ่งก็แน่นอนใช้เจ้า Big Bang Pegasus เนาะตอนนั้น จิงกะก็พัฒนาเป็นร่างนี้เหมือนกันจากการสู้กับ Hell Kerbecs เนาะ และเขาก็ได้สู้กันนะฮะในระหว่างต่อสู้เรยูกะก็ได้พัฒนาการไปร่างสุดท้ายนะก็คือ L-Drago Destructor Gold Arm นี่นะฮะแต่แม้ว่าจะพัฒนาการร่างยังไงนะสุดท้ายก็สู้ไม่ชนะจิงกะนะฮะสุดท้ายล้มก่อนจิงกะแค่แบบนิดเดียวเองอะคือแบบล่อแร่ล่อแร่ทั้งคู่แล้วแล้วสุดท้าย L-Drago ก็เป็นฝ่ายล้มก่อนนะฮะแต่ว่าก็เป็นครั้งที่เรยูกะเนี่ยสู้แพ้แล้วก็หัวเราะออกมาเสียงดังนะฮะเพราะว่าการต่อสู้กับจิงกะเนี่ยน่าจะสนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้ L-Drago เนี่ยก็หมดบทบาทอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ หลายคนอาจจะงงว่าเอ้าแล้ว L-Drago Guardian เนี่ยมาไง จริงๆแล้ว L-Drago Guardian เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยนับเป็นเนื้อเรื่องหลักเท่าไหร่ผมว่ามันเหมือนมาขายของมากกว่าตอนนั้นเป็นตอนที่จิงกะรู้แล้วนะฮะว่าเนเมซิสจะมาบุกโลกเนาะก็เลยต้องการการฝึกนะฮะก็เลยลากไรยูกะเนี่ยมาช่วยฝึกด้วยกันวิธีการฝึกเนี่ยก็จะเข้าไปในเกมนะฮะเป็นเกมแบบ simulator อ่ะเหมือน Sword Art Online อะไรเงี้ยที่แบบใส่ VR แล้วก็เข้าไปอยู่ในเกมอะไรเงี้ยแล้วใน VR นั้นอ่ะ Pegasus ก็จะกลายเป็น Wing Pegasus นะครับผมส่วน L-Drago ก็จะกลายเป็น L-Drago Guardian เป็น L-Drago ร่างที่ดันค่าป้องกันขึ้นสุดสูงสุดนะครับผมเปลี่ยน L-Drago ไปเป็นสาย defense ดูดทางหมุนนั่นเองแล้วก็ทั้งสองตัวก็ได้สู้กับโปโตเนเมซิสนะฮะจากนั้นก็จบเลย <laughs> ไม่มีอะไรมากกว่านั้นผมเลยรู้สึกว่ามันเหมือนไม่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากว่ามันดูเอามาขายของอ่ะคือดูรู้ใช่ไหมดูก็รู้ว่ามันเอามาขายของอ่ะ <laughs> จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ L-Drago Guardian กับ Wing Pegasus เนี่ยแต่ก็ดีละถือว่าเป็นอีกหนึ่ง variant ที่เท่ดีนะฮะนี่ก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดใน Manga ของ L-Drago นะค่อนข้างจะยาวแต่ว่าค่อนข้างจะน่าเบื่อ <laughs> สำหรับผมนะมันไม่มีอะไรอ่ะก็แค่ตัวนี้สู้สักพักก็วิวัฒนาการกลายเป็นตัวนี้สู้สักพักก็วิวัฒนาการกลายเป็นตัวนี้แล้วก็วิวัฒนาการวิวัฒนาการวิวัฒนาการไม่มีอะไรเลย <laughs> มาดูฝั่งของ Dragonis กันบ้างดีกว่านะฮะใน Manga นะ Dragonis เนี่ยเรียกว่าเป็น Manga ส่วนที่ออกมาขายของเหมือนกันดีกว่า คือใน Anime เนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยนะฮะว่าคนใช้ Dragonis เนี่ยจะเป็นน้องชายของรยูกะเนาะใน Anime ไม่ได้บอกเลยแต่ว่าใน Manga เนี่ยบอกไว้นะฮะเขาก็ออกมาตอนเดียวนะฮะตอนสั้นๆเป็นนักล่าสมบัติเนาะแล้วก็กำลังจะเข้าไปขโมยอะไรสักอย่างแล้วก็โดนหินถล่มแล้วรยูกะก็มาช่วยแล้วเขาก็เลยเรียกรยูกะว่าพี่นะฮะแค่นั้นแหละจบเลยบทมีแค่นั้นเองใน Manga นะเดี๋ยวไปรอดูบทใน Anime แล้วกันจะยาวกว่านี้สักนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> สั้นมากเนี่ยผมเลยบอกไงว่าผมไม่อยากเอามันไปอยู่คลิปเดียวๆเพราะมันจะสั้นเกินไปนะฮะหมดแล้วจากกับเรื่องราวใน Manga เนาะทีนี้ เรามาดูเรื่องราว Anime กันบ้างดีกว่า Anime เนี่ยโดน nerf เหลือ3ร่างนะไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ ไม่มี2อันนี้ เหลือแค่3ร่างล้นๆเลยนะ <laughs> โดยประวัติของ Ldrago ใน Anime เนี่ยจะเล่าขยายจากใน Manga ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วการวิวัฒนาการร่างอ่ะเป็นการวิวัฒนาการที่ผมว่าน่าสนใจกว่าใน Manga เยอะเลยนะเรามาดูที่ Lightning L-Drago ก่อนนะฮะตำนานเล่าว่า Ldrago เนี่ยถูกสร้างจากเศษดาวตกที่มีพลังงานสูงมากนะฮะแล้วก็แน่นอนคนเขาก็ไม่เอาไปทำเป็นอาวุธหรืออะไรที่ดูทรงอานุภาพนะฮะแต่เอามาทำเป็นเบเบดไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> คนโบราณเขาไม่ใช้หอกใช้ดาบกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ชุดเบเบดมาสู้กันนะฮะซึ่งก็ทำให้ Ldrago เนี่ยเป็นหนึ่งในอาวุธทำลายล้างของสมัยก่อนก็ว่าได้นะครับแล้วก็ผู้คนมากมายก็พยายามแย่งชิง Ldrago เนาะทำให้ Ldrago เนี่ยได้รับ Dark Power นะฮะหรือคือพลังด้านมืดของมนุษย์ทั้งหลายแหล่ทั้งความโลภโกรธหลง ความแค้นอะไรก็แล้วแต่นะฮะดูดซับมาในตัว Ldrago ทำให้ Ldrago เนี่ยวิวัฒนาการกลายร่างไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายก็มาเป็น Lightning L-Drago ที่ถูกผนึกอยู่ในยุคปัจจุบันนั่นเอง Ldrago ก็ถูกผนึกโดยเบอีกตัวที่สร้างจากเศษดาวตกชิ้นเดียวกันนะครับผมก็คือ Pegasus นั่นเองถูกสร้างมาด้วยใจอันบริสุทธิ์แล้วก็ผนึก Dark Power นี้เอาไว้ได้นะครับผม จนกระทั่งวันที่ Dark Nebula เนี่ยมาบุกหมู่บ้านโคมะเพื่อจะเอาเจ้า Ldrago นี้ไปนะฮะตรงนี้ก็จะเหมือนใน Manga เป๊ะๆเลยนะฮะเปลี่ยนแค่ร่างเท่านั้นเองที่ว่าเปลี่ยนจากร่างนี้มาเป็นร่างนี้ฮากาเนะเรียวก็ได้ใช้เปกาซัสซอมเปกาซัสเนี่ยเข้าสู้นะแล้วก็สู้ไม่ได้ก็ชูดเปกาซัสต่อให้จิงกะไปนะฮะเรยูกะก็หนีออกไปพร้อมกับ Ldrago แน่นอนพอเรยูกะใช้ Ldrago ไปนานๆเข้านะฮะก็ถูก Dark Power เนี่ยครอบงำนะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยเริ่มกลายเป็นมังกรมากขึ้นนะฮะเริ่มไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยทำให้การต่อสู้สุดท้ายของระหว่างจิงกะและเรยูกะนะฮะ จิงกะเนี่ยก็ได้ตัดสินใจว่าจะช่วยเรยูกะจาก Dark Power ที่ครอบงำเขาอยู่นะด้วยการชนะและสุดท้ายจิงกะก็ชนะเจ้า Lightning L-Drago ร่างนี้ลงได้นะฮะโดยปลดปล่อยเรยูกะจาก Dark Power โดยสมบูรณ์นะ Ldrago เนี่ยก็สภาพยับเยินพอสมควรแล้วก็จบเรื่องตรงที่ว่าเรยูกะเนี่ยเขาก็เก็บ Ldrago ที่เป็นซากเนี่ยหายไปนะครับ โผล่มาอีกทีเนี่ยเขาโผล่มากลางๆซีซั่นที่2เลยนะซึ่งก็คือ Metal Master นะฮะ เนื่องจากว่า ซึบาสะหรือคนใช้ Earth Aquila เนี่ยเขามีอาการเหมือนกับถูกครอบงำโดย Dark Power เหมือนกันนะครับทำให้เราได้รู้ว่า Dark Power เนี่ยส่งต่อไปหาคนสู่คนได้ด้วย และตอนนี้ Dark Power ก็กำลังส่งต่อไปหาซึบาสะนะฮะ แล้วทำให้ซึบาสะเนี่ยไม่สามารถควบคุมเบเบดของตัวเองได้ก็คือเพื่อนร่วมทีมอะไรไม่สนอะชนให้หมดเลยนะฮะ รยูกะเนี่ยเขาก็โผล่ออกมาเหมือนเชิงๆว่ามาช่วยแล้วก็ให้คำแนะนำนะฮะแต่ก็ไม่ได้มาในทางที่เป็นมิตรขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> โผล่ออกมาเขาก็ใช้ Meteor L-Drago ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วเขาก็เล่าถึงประวัติของ L-Drago ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะว่า L-Drago เนี่ยเป็นเบที่ถูกมนุษย์เนี่ยครอบงำโดยสมบูรณ์เนาะหมายถึงว่าอารมณ์ของมนุษย์ความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยมันครอบงำ L-Drago อยู่นะฮะทำให้ L-Drago เนี่ยมี Dark Power ขึ้นมามี Dark Energy ขึ้นมา แต่ว่าเรยูกะเขาก็ได้บอกนะว่าในเมื่อมันเป็นพลังที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์เนี่ยเขาก็จะพิชิตมันให้ได้นะเขาก็จะ flashback ให้ดูนะฮะว่าหลังจากเรยูกะเก็บซากของ Lightning L-Drago ตัวเก่าไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้ไปฝึกนะฮะอยู่ที่ภูเขาไฟแล้วมีความพยายามที่จะเอาชนะเจ้า Dark Power นี้ให้ได้ ซึ่งเขาเนี่ยสามารถขจัด Dark Power ออกไปจาก L-Drago ได้สำเร็จนะครับ แล้ว L-Drago ก็ได้วิวัฒนาการนะฮะกลายเป็น Meteor L-Drago ที่ชื่อว่า Meteor L-Drago นะฮะเพราะว่าเรยูกะเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนกับอุกกาบาตลูกนั้นเนี่ยพลังของอุกกาบาตลูกนั้นเนี่ยได้มาอยู่ในมือเขาตรงๆนะโดยไม่ผ่าน Dark Power ใดๆ โดยไม่ผ่านแบบการซึมซับจากมนุษย์ใดๆนะเหมือนเขาครอบครอง พลัง original ของ L-Drago เลยนั่นเองผมว่าเป็นธีมที่ค่อนข้างจะเท่เลยนะ อันเนี้ยเป็นการพัฒนาร่างที่ผมชอบอะ <laughs> แล้วชื่อที่มาของชื่อก็ดูแบบสอดคล้องด้วย ทำให้ผมยิ่งชอบร่างนี้ขึ้นมาอีก สวยมากสวยจริงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวรูปร่างของมันทีหลังแล้วกันนะฮะ <laughs> เขาก็มีบทบาทในการช่วยจนถึงจบซีซั่นเลยนะ มันค่อนข้างจะเป็นซีซั่นที่น่าเบื่อนะ ภาค 2 เป็นภาคที่ผมชอบน้อยที่สุด คือชอบเนื้อเรื่องน้อยที่สุด แต่ดันชอบเบเบดมากที่สุด <laughs> เบเบดภาคนี้สวยจริง แต่ว่านั่นแหละ มันเนื้อเรื่องมันห่วยแตก จนมาสู่ภาคที่ 3 นะฮะ ที่มีดาวตกตกลงมาจากฟ้านะ ตามคำทำนายนะฮะ แล้วดาวตกเนี่ยก็ถูกเดนามิสนะฮะ หรือคนใช้เจ็ดจูปิเตอร์เนี่ย แยกออกเป็น 8 ส่วนหรือ 10 ส่วนหรือกี่ส่วนแต่ผมจำไม่ได้ 10 ส่วน 10 ส่วนจำได้ละ แล้วในหนึ่งในส่วนของดาวตกนั้นก็ได้เข้ามาสิงสถิตใน Meteor L-Drago นะฮะทำให้มันวิวัฒนาการร่างเป็น L-Drago Destructor นะ ซึ่งทำให้ L-Drago เนี่ยกลายเป็น Legendary Blader ที่ได้พลังแห่งดาวตกเนาะ แล้วก็อยู่จำแนกอยู่ในประเภท Blader of the Four Seasons เนาะก็คือพลังของโลกนั่นเอง ตรงนี้ถ้าเกิดอยากรู้ข้อมูลละเอียดเนี่ยให้ไปดู part ของ Nemesis นะฮะ ก็จะขึ้นให้อยู่ที่มุมจอเนาะ part นั้นก็จะพูดถึงประวัติของ Diablo Nemesis แล้วก็พูดถึง Legendary Blader เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลย แน่นอน L-Drago ตัวนี้จะเป็น Blader แห่งหน้าร้อนนะครับ ก็คือ Summer Season เนาะ โอ้ร้อนแรงขนาดนี้ก็ต้องน่าร้อนแหละ ภาคนี้เรยูกะเนี่ยเขาก็ได้ออกเดินทางคนเดียวเนาะเพื่อที่จะตามหา Legendary Blader คนอื่นๆนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะชนะ Legendary Blader ทุกคนนะเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดอย่างแท้จริงนะแต่ก็ถูกเกนตะเนี่ยหรือผู้ใช้ซาจิเทเรโอเนี่ยแอบตามไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเกนตะเนี่ยอยากจะโน้มน้าวนะให้เรยูกะเนี่ยมาช่วยจิงกะในการแบบหยุดยั้งเนเมซิสเนาะแต่เรยูกะเนี่ยก็ไม่ใจอ่อนเลยฮะแต่ว่าก็ยังยอมให้เกนตะเนี่ยติดตามมาเรื่อยๆนะเกนตะเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มีพลังมากพอนะฮะก็เลยอยากจะชวนให้คนที่มีพลังมากพอเนี่ยไปร่วมกับจิงกะให้ได้เนาะเรียกได้ว่าเหมือนแบบ อย่างน้อยอยากทำประโยชน์อะไรได้สักอย่างอะจนเกนตะเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะฮะจึงต้องแบบขอท้า battle เลยแบบถ้าเกิดชนะจะขอให้ไปร่วมทีมกับจิงกะให้ได้เถอะเรยูกะก็แบบเอามาดิไม่แพ้อยู่แล้วนะฮะซึ่งเกนตะเนี่ยก็สู้ไม่ถอยเลยนะสู้กันไปสู้กันมานะฮะเรยูกะเนี่ยก็ใช้ท่าไม้ตายดันซาจิทาริโอไปชนหน้าผาเลยนะแบบโห <laughs> อย่างเวอร์ตามไปเก็บได้ยังไงก็ไม่รู้ไปชนไกลขนาดนั้นนะ แต่จากการต่อสู้นั้นเนี่ยก็ทำให้ Face Bolt ของเจ้าเอลดราโกเนี่ยมีรอยบิ่นเลยนะฮะคือทำให้ได้รู้ว่าเกนตะเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาขนาดไหนแล้วจนถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะฮะเรยูกะเนี่ยเข้าไป 1-1 กับเนเมซิสนะฮะ 1-1 แบบ ขอบวกตรงๆเลยเนเมซิสเนี่ยกลายเป็นร่างสุดยอดแล้วนะฮะก็คือเดียบโลเนเมซิสเนาะ 1-1 กับเนเมซิสอยู่นานเลยนะฮะไม่ยอมล้มสักทีคนอื่นเนี่ยแป๊บเดียวก็ปลิวแล้วนะจนเนเมซิสเนี่ยเริ่มรำคาญนะฮะก็เลยใช้ท่าไม้ตายไปนะฮะโดนอาร์มาเกดดอนใส่เรยูกะนี่ก็คือ เละ เอลดราโกเดสตรัคเตอร์นี่ก็ค่อนข้างจะพังเละพอสมควรเลยนะครับผมถึงจะแพ้ไปแต่ก็เป็นคนเดียวเลยนะที่ทำให้เนเมซิสเนี่ยใช้ท่าไม้ตายได้นะคนอื่นแบบแค่ชนก็ปลิวแล้วอ่ะเกนตาเนี่ยเห็นเรยูกะโดนก็แค้นนะฮะก็เลยเข้าไปสู้บ้างด้วยเฟรมซาจิเทริโอตัวน้อยๆตัวนี้ <laughs> ที่มีแค่ Metal Face โง่ๆนะ พยายามสู้พยายามสู้พยายามสู้นะฮะแล้วก็ดูท่าจะไม่สำเร็จปรากฏเรยูกะที่หมดสภาพก็ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ชูตเอลดราโกเนี่ยเข้าไปใส่ซาจิเทริโอ และเอลดราโกเนี่ยก็ได้มอบพลังแห่งดวงดาวให้ซาจิเทริโอนะฮะ หลังจากมอบพลังไปจนหมดเอลดราโกตัวนี้ก็สูญสลายไปนั่นเองนะครับ ซาจิเทริโอที่ได้พลังของเอลดราโกมาอย่างเต็มเปี่ยมก็ได้พัฒนาร่างกลายเป็นแฟลชซาจิเทริโอและมีส่วนช่วยในการผลึกเนเมซิสในเวลาต่อมานะครับผม ในเรื่องของ เอลดราโกใน Anime เนี่ยจบอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผม จริงๆมันจะมี เล็กๆน้อยๆอยู่ในภาค Zero G นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ดูนะถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า Zero G มันดูน่าเบื่อเกิน <laughs> ผมไม่ค่อยอยากกลับไปดูเท่าไหร่นะฮะ Zero G เนี่ยมันจะมีเบตัวนี้นะฮะที่ชื่อว่า Dark Knight Dragoon นะเป็นเบตัวที่ คล้ายๆกับพระรองใช้ใช่ไหมตัวละครที่ใช้ก็แบบ feel ตัวละครแบบรายุกะนะฮะที่แบบก็คือแบบเป็นคู่แข่งแต่ก็ไม่ใช่แบบตัวร้ายซะทีเดียวอะไรเงี้ยมีความแบบมาช่วยอยู่บ้างนู่นนี่อะไรเงี้ยนะ ซึ่งคนที่ใช้ Dark Knight Dragoon เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับเบตัวนี้มาจากรายุกะนะฮะทำให้ทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะสงสัยว่าจริงๆแล้วรายุกะเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าในโลกใบนี้นะครับผมแต่ก็ไม่มีใครรู้ได้เนาะเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เปิดเผยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเล็กๆแล้วกันนะฮะให้คนหายคิดถึงกันเนาะเพราะว่าหลายๆตัวละครก็กลับมาในภาค Zero-G แต่รายุกะก็ไม่ได้กลับมาด้วยอะเนาะ <laughs> เอ้ยเกือบลืม Dragonis ใน Anime นะฮะ <laughs> เอาจริงเนื้อเรื่องก็แทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะฮะเขาก็เป็นนักล่าสมบัติเหมือนกับใน Manga เลยนะเขาก็พยายามหาเบเบดที่ได้รับพลังของเศษดวงดาวเหมือนกันเนาะโดยเขาไปหาที่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นยุโรปนะก็เป็นนักล่าสมบัติอ่ะก็อยากได้แต่ว่าตัวละครของเขานะฮะเขาชื่อรายุโตะเนาะรายุโตะเขาไม่ใช่ตัวร้ายมากนะฮะเขาจะเป็นตัวดีที่แบบเอ้ยเผลอไปเจอกันเพราะว่าแก๊งจิงกะก็ไปหาใช่ไหมแล้วรายุโตะก็ไปหาเหมือนกันก็เลยร่วมมือกันซะเลยนะครับผมจะได้หาเจอไวๆเนาะตัวที่เขาไปหาเนี่ยก็คือเจ้า Very Arius เนาะ นี่ตัวนี้รู้สึกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ Very Arius เนี่ยโดนคิงเอาไปแล้วนะฮะก็คือโดนขโมยไปแล้ว ไม่มาไม่ทันนะโดนเอาไปใช้ก่อนแล้วนะฮะ ทั้งซีรีส์เนี่ยเขาก็จะมาเป็นตัวเสริมๆที่คอยช่วยอยู่บ้างนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าในซีรีส์เขาบอกหรือเปล่าว่าเขาเป็นน้องชายของรายุกะผมว่าเขาไม่ได้บอกนะแต่คนก็น่าจะเดาได้จาก character design ของเขานะที่ก็เหมือนรายุกะ flip ด้านอะ <laughs> ไม่แทบจะไม่ต่างกันเลย Anime และ Manga ของ Ldrago แล้วก็ Dragonis นะ Ldrago ทุกร่างเนาะมันจะมีร่างเหลือๆอย่างเช่นพวกตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะฮะว่ามันคืออะไรแล้วก็มันมาจากกล่องไหนนะแต่ว่าขออนุญาตเป็น part หน้าแทนละกันนะครับผมตอนแรกผมก็ว่าจะพูดให้จบทั้งหมดเลยนั่นนะแต่ว่า คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะควบคุมความยาวของวิดีโอนึงอ่ะให้อยู่แค่ประมาณ20วินาทีไม่ใช่20วินาทีอะไรวะ20นาที อยากจะควบคุมความยาวของวิดีโอให้อยู่ประมาณ20นาทีนะฮะก็เลยคิดว่า2 part เต็มเนี่ยมัน40นาทีเนาะ ไม่ใช่2 part เต็มด้วยยังไม่ได้มี part battle เลยแค่ part ข้อมูลก็ปาไป40นาทีแล้วตัวนี้ร่างเยอะจริงๆนะฮะก็เลยขออนุญาตตัดแบ่ง part ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของ part นี้ก็คงจะเป็น part ของ Anime และ Manga ไปก่อนนะครับส่วนเดี๋ยว part หน้าเราจะไปรีวิวทุกตัวกันนะฮะทั้งครบทั้งแบบกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตัวเลยนะฮะรวม Ldrago ทุกร่างแล้วก็ Dragonis ด้วยนะเราก็จะมารีวิวกันให้หมดเลยนะฮะยังไงติดตามกันไว้นะผมไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับจะได้ดูกันแล้วก็เดี๋ยวมี part battle เนี่ยตามมาทีหลังแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับสวัสดีครับ